วันนี้สารวัตรพามี่เดินมาไกลกว่าที่มี่เคยอยู่ มี่กลัวว่า วันหนึ่งสารวัตรไม่พามี่เดินไปต่อแล้ว มี่ไม่รู้ว่ามี่จะกลับมายืนที่เดิมคนเดียวได้หรือเปล่า
จูงมือผมไปสิ คุณจะพาผมไปที่ไหนก็ได้ ขออย่างเดียว คุณจะปล่อยมือผม
เมื่อความรักนี้
ฟ้ากระจ่างดาวคืนพรุ่งนี้ 20:30 น.เสนอเป็นตอนแรก สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน 4,000 และเครื่องดื่มเปปทีน 8,000
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสารวัตรฮิรันครับ วันนี้นะฮะผมได้รับภารกิจครับ ให้มาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งครับ เขาบอกว่าลักษณะเนี่ยสวยๆนะครับ สูงๆขาวๆครับผม แต่ว่าผมก็เดินหามาสักพักแล้วนะฮะไม่รู้อยู่ไหน หาไม่เจอเลยครับ
ขอโทษนะคะ หลบนิดนึงค่ะ วันนี้ดิฉันมีนัดในรายการสีสันบันเทิงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แมทได้รับหน้าที่มาเป็นพิธีกรในรายการสีสันบันเทิงค่ะ นี่ก็กำลังตามหาอยู่นะคะ ว่าจะมาเป็นพิธีกรคู่กับสารวัตรคนเก่งของกองปราบปรามอะค่ะ
อ้าว คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับนางเอกที่ผมตามหาอยู่นะครับน้องแมทภีรนีย์ครับ สวยไหมครับ แหมคุณแมทครับ เมื่อกี้คุณนี่เดินเลิศเชิดไม่แคร์พระเอกอย่างผมเลยนะฮะเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อน สวัสดีครับคุณแมทผมสารวัตร
พอค่ะพอแหมแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วค่ะ ว่าเป็นพี่บอยสารวัตรฮิรันนะคะ แต่ว่าแมทอยากจะบิวผู้ชมไง เขาจะได้อินไปก่อนกับละครเรื่องฟ้ากระจ่างดาวค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนี่แต่ว่าถ้าเกิดจะให้อินมากกว่านี้นะครับ พวกเราครับมีสกู๊ปสีสันบันเทิง special ฟ้ากระจ่างดาวมาฝากครับ ไปดูกันเลย
ซีรีส์3ทหารเสือสาวดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงเรื่องสุดท้ายฟ้ากระจ่างดาว เรื่องราวของมีคณาทหารเสือสาวคนที่ 3 ที่ได้ผู้กำกับออสบัณฑิตทองดี ผสมผสานเรื่องราวโรแมนติกดราม่าต่างจาก 2 เรื่องที่ผ่านมา เพราะตัวของมีคณาหรือมี่ พี่ใหญ่ของแก๊ง3ทหารเสือสาวนั้น มีปมลึกล้ำเรื่องครอบครัวที่แตกร้าว สะท้อนสังคมสุดขีด แม่ตั้งท้องเธอโดยผู้ชายไม่รับผิดชอบ และถูกจับแต่งงานใหม่เพื่อล้างอาย โดยแม่ต้องทำมาหาเลี้ยงผู้ชายคนใหม่ ไม่งั้นจะถูกซ้อมเช้าเย็น และที่ร้ายที่สุดก็คือมี่ ถูกพ่อเลี้ยงส่งไปขายซ่อง และถูกตบตีอย่างทารุณ ก่อนหนีไปอยู่กับป้าที่ดูแลมี่อย่างเข้มงวด เรียกว่าเป็นนางเอกที่ไม่เคยมีครอบครัวแสนสุข แฟนๆ จะได้เห็นนางเอกแมทภีรนีย์ดราม่ามากที่สุดกับบทของนักข่าวสายอาชญากรรม ที่ต้องการช่วยเหลือหญิงสาวที่ถูกทารุณจากผู้ชาย จนได้มาพบกับพระเอกบอย ปกรณ์สารวัตรฮิรัน มือปราบหน่วยยาเสพติดสุดหล่อแสนอบอุ่นอย่างบังเอิญ เมื่อเธอเข้าไปขัดขวางการทำงานของเขา ขณะวิ่งไล่จับเด็กสาวที่เป็นเอเย่นค้ายา และสารวัตรฮิรันก็เกิดปิ๊งเธอเลยทำให้หัวใจที่เกลียดกลัวผู้ชายของมี่ค่อยๆจางลงจนกลายเป็นความรู้สึกดีๆให้กับผู้ชายเป็นครั้งแรกโดยค่ายทีวีซีนได้แปลงโฉมสาวแมทสุดฮาเป็นสาวหวานสุดเชยใส่แว่นหนาเตอะและเรียบร้อยสุดๆด้านพระเอกบอย ปกรณ์ก็ต้องมาสวมวิญญาณเป็นตำรวจฮีโร่มุกเยอะอารมณ์ดีค่ะ
ผมโอ้โหเรื่องของเราก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูกันเนาะคือจะเป็นแนวแบบว่าโรแมนติกดราม่าอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างเข้มข้นหน่อยครับแบบว่า เวลารักก็หวานแบบว่านะ
ใช่
ยังไงแม่ลองพูดเล่าให้ฟัง
ก็คือว่าเรื่องเราน่าสนใจตรงที่แบบว่า คือจะได้เห็นเราสองคนเงี้ย แบบเล่นเรียบร้อยเนาะ
ใช่ครับผม
เล่นเล่นเป็นแบบว่าไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ
แล้วเรื่องนี้บอยเขาก็ เออ เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ชายโรแมนติก เป็นผู้ชายหวานหวานแบบอ่อนหวานเงี้ย
อืม แบบว่าเป็น น้องมี่ที่แบบว่าเจ้าน้ำตาหน่อยแบบว่าดราม่าอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงติดตามชมทั้ง3เรื่องแหละเนาะทั้งตั้งแต่มายาตะวันจนมามนจันทราก็ยังไงฝากดูของเราด้วยฟ้ากระจ่างดาว ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งแล้วก็ตอนจบตอนท้ายๆเนี่ยจะได้เห็นทั้ง3เรื่องเนี่ยมารวมอยู่ในเรื่องเดียวกันด้วย
นอกจากนี้ยังมีหวานหวานอรุณภาที่จะพลิก character สุดขั้วจากบทแจ้งเกิดแม่ศรีเมืองสุดเรียบร้อยในละครขุนศึกมาเป็นตำรวจสาวสวยเผ็ดดุคู่หูของสารวัตรฮิรันที่จะตัวโอดครวญว่าหินสุดๆจริงๆค่ะ
พอเรื่องนี้ก็พลิก character เลยเป็นผู้หมวดดาวคือจะเป็นสไตล์แบบจะต้อง ดู tough ดูเป็นผู้หญิงแข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะแต่ชอบฉากที่ไล่ผู้ร้ายเราต้องมียิงปืนขู่แอคชั่นที่มีเอฟเฟกต์ก็เป็นครั้งแรกที่เลือดมันพุ่งแล้วก็แบบโอ้โหพุ่งเต็มเต็มหน้าเลยค่ะแต่ก็สนุกค่ะสนุกค่ะ
เย้ โอ้โหเป็นยังไงครับสกู๊ปของฟ้ากระจ่างดาวสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่างนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องของเราเนี่ยเป็นบทสรุปทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับน้องแมทแต่ว่าวันนี้นะฮะยังไม่หมดแค่นี้ครับพวกเราเนี่ยมีข่าวบันเทิงมาอัปเดตกันอีกหลายคดีเลยนะครับฮะอ๋อหลายข่าวหลายข่าว
อืม
แหมพอดีพี่ก็อินกับตำรวจมากไปหน่อยไงไปดูกันดีกว่าครับใช่ไหมครับน้องแมท
ไปดูเลยค่ะ
และพระเอกบอย ปกรณ์จากละครฟ้ากระจ่างดาวที่กำลังจะลงจอก็ควงคู่จิ้นมาร์กี้ ราศรีจากละครมนจันทราเดินหน้าใกล้ชิดแฟนๆพร้อมชวนทำบุญร่วมกับค่ายทีวีซีนโดยมีพระเอกไมค์พิรัตน์มาร่วมบุญใหญ่ในการขายเสื้อยืด3ทหารเสือสาว Limited Edition เพื่อนำรายได้ซื้ออุปกรณ์การแพทย์มอบให้โรงพยาบาลทหารผ่านศึกที่เซ็นทรัลเวิลด์โดยมีการตวัดลายเซ็นพร้อมเปิดประมูลเครื่องแต่งกายในเรื่องซึ่งนางเอกมาร์กี้ก็ให้พี่บอยประมูลรองเท้าสุดเท่ของนักข่าวสาวมัทนายาย่าที่ใส่ในเรื่องมายาตะวันหนุ่มคิงก่อนบ่ายก็อยากเป็นเจ้าพ่อสมาร่วมปั่นราคาประมูลคว้าเสื้อแจ็คเก็ตของเจ้าพ่อไปได้พร้อมหอมฟอดใหญ่จากหนุ่มไม้อีกด้วยโดยล่าสุดได้ยอดเงินรวมเกือบ1ล้านบาทและจะนำไปรวมกับการจัดคอนเสิร์ตเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและจะมอบให้โรงพยาบาลทหารผ่านศึกในเดือนกรกฎาคมนี้และแฟนๆยังสามารถร่วมซื้อเสื้อกันได้ที่ร้าน Imagine Shop และ www.imagine-direct.com ค่ะ
วันนี้นะสนุกมากคนมาเยอะมากจริง
นะฮะ ครับผม
ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้
ขอบคุณทุกคนที่มาทำบุญร่วมกันนะฮะก็สนุกดีเฮฮานะคนก็มาต่อคิวกันขอลายเซ็นด้วย
ผมก็ได้มาด้วยนี่ครับ ประมูลร่วมทำบุญด้วย
ครับก็ละครผมจะ on air นะครับฟ้ากระจ่างดาวครับเป็นซีรีส์ปิดท้ายนะครับของ2ซีรีส์ชุดนี้นะครับผมก็ยังไง ฝากชมด้วยพุธนี้ครับ on air เป็นคืนแรกครับผม
คุณชายเจมส์มาก็เดินหน้าแรงไม่หยุดหน้าจอปล่อยให้แฟนๆรุ้นรักหวานซึ้งกับซุปตาเพียงขวัญแต่นอกจอควงคู่สาวมิ้นท์ชลิดามาสวีทต่อเนื่องพร้อมเพื่อนๆนักแสดงในละครคุณชายรณพีอย่างป๊อปถากูลและโบสาวิตรีซึ่งมาจับคู่เมาส์หนุ่มเจมส์ซ้ำหมดฟอร์มโดยเฉพาะความเจ้าชู้ไก่แจ้ทั้งในและนอกจอแค่ฉากบอกรักนางเอกหนุ่มเจมส์ก็ใช้เวลานานถึง5ชั่วโมงเพราะเกิดอาการเขินจนปากม้วนแฟนคลับตามจับตาดูความสัมพันธ์ไม่ธรรมดาของคู่พระนางกันได้ในรายการสามแซ่บพุธนี้ 5 ทุ่ม 15 สีสันบันเทิงขอเรียกน้ำย่อยด้วยสายตาหวานเวอร์ของทั้งคู่ช่วงร้องเพลงประกอบละครสุดโรแมนติกให้ได้จิ้นกันก่อนเลยค่ะ
ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ ให้เข้าใจ ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร
แมทก็ขอฝากละครของเราด้วยนะคะ เรื่องฟ้ากระจ่างดาวค่ะ เป็นซีรีส์3ทหารเสือสาวนะคะ ต่อจากมนจันทราค่ะ พอจบแล้วก็มามันกับของพวกเราต่อได้เลย
ถูกต้องครับผมคืนพรุ่งนี้นะฮะเสนอเป็นตอนแรกครับและติดตามชมได้ทุกคืนวันพุธแล้วก็พฤหัสนะฮะหลังจบสีสันบันเทิงครับผมอ่ะ เดี๋ยวนะฮะโทษทีครับ อ๋อว2เปลี่ยนว่าไงครับ อ๋อมีคดีอีกแล้วเหรอครับได้ครับได้ครับ ผมรีบไปครับครับน้องแมทครับพอดีว่าพี่ต้องไปทำคดีก่อนนะครับ
โอ๊ยไปด้วยค่ะ เพราะว่าแมทก็ต้องไปทำข่าวเหมือนกันค่ะ
อ้าวจริงเหรอครับงั้นไปครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ บ๊ายบายครับ